แผลผ่าตัดแทนไหมเย็บ อืม
อันนี้คือการที่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ทาเลย
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้ยคือแผลดีมากอะ
แผลแห้งเลย
ข้างโน้นเอาออกแล้วนะคะ คือแผลไม่มีเลยนะคะ คือเรียบเนียนมาก ไม่มีรอยนูนแม้แต่อย่างใดเลย โอ้ย
สวย
เจ็บไหมคะตอนลอก
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะ
อื ม
อุ้ยดีมากเลยนะคะ
ดูข้าง
นี
อื่ ม
ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ทำเสร็จกี่วันแล้วคะ
14
14 วันถึง
14 วันนะคะ
อืม
คือไม่มีแผลเลย คือดีมาก ถ้าอยากหน้าอกสวยนะคะ ต้องมาหาหมอโบเท่านั้นนะคะ แผลดีไม่มีรอยนะคะ
<laughs>
ไม่นูนใดๆทั้งสิ้นนะคะ